พ่ออย่าเพิ่งไป
โอ้ยพ่ออยากจะไปตัดกระโปรงให้หมูมาแล้ว
ไม่ให้พ่อไปค่ะแม่อย่าไป
โอ้ยาทอ
หนาวไม่อยากอยู่กับพี่จู
โอ้ยอยู่กับเปื่อยเลย
พี่จูชอบดื้อตลอดเลยพ่อดุดเอาละ
คนโทรมาแล้ว
พ่อสั่งงานปุ๊บก็เริ่มดูแลน้องเลย
ไม่ใช่ครับ
ต่อหน้าพ่อจ๋าดูแลน้องอย่างดี
ครับ
นะคะแม่ ต่อหน้าพ่อจ๋าดูแลน้องอย่างดีนุ่น
โอ้ เ
จูจะปกป้องน้องเองพ่อ ความซนแต่ละวัน นะคะ ดู นุ่นพ่ออยู่ในบ้านแล้วจะปีนออกมาทำไมนี่ฮะ ดูความซน ดูสิ
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
ดูน้อง สอนน้องอย่างนี้
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องจูเนียร์ family นะคะวันนี้พ่อจ๋าจะมาสั่งงานน้องจูวันนี้พ่อจ๋าจะไม่อยู่บ้าน
เด้อ
ได้ยินไหม
โอเคบอกเบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้องเบิ่งปาหน้าเด้อ
วันนี้พ่อจ๋าจะไปตัดข้าวโพดแล้ว
ไปตัดข้าวโพดให้แม่พรุ่งนี้
เดี๋ยวขออนุญาตสั่งงานลูกสาวก่อนนะคะแม่
ดูน้องดีๆนะจ๊ะ
ลูกสาว คนนี้ห้ามดื้อ
ดู ทำดื้อได้มุ้ย มุ้ยดื้อ
ห้ามดื้อคำว่าห้ามดื้อนี้บอกพี่จูหรือว่าบอกพี่หนาวดี
โอ้ย
โอเคไหม
โอเคเด้ออย่าดื้อเด้อ
วันนี้ต้องดูน้อง ห้ามปีนออกจากบ้าน
ห้ามเด็ดขาด
แล้วก็ดูน้องน้อยด้วย
ดูน้องน้อยน้ำเด้อมือ
เข้าใจไหม
น้องน้อย
น้องก็ห้ามดื้อ
ห้ามดื้อเด้อมุ้ยนะ
หนาว ถ้าพี่จูดื้อ
โทรบอก
โทรบอกพ่อจ๋านะ
โทรเด้อเอาเด้อ
โอเคไหมลูกโอเคไหม
โอเคป่ะโอเคป่ะ
โอเคไหมครับโอเคไหมลูก
โอเคป่ะโอเคป่ะลูกโอเคป่ะโอเคป่ะ
โอเคพ่อ ถ้าพี่จูดื้อเดี๋ยวหนาวบอกพ่อจ๋าเอง
โทรบอกพี่เด้อ
ถ้าพี่จูปีนออกจากบ้าน บอกพ่อจ๋าเลยนะลูกนะ
โทรบอกพ่อ เด้อโทรบอกพ่อเด้อ
นะลูก
เด้อ
นะหนาวนะ
โอเคป่ะ
โอเคไหม
โทรบอกพ่อซะ เด้อ
ถ้าพ่อจ๋าดื้อโอ้ถ้าพ่อจ๋าดื้อ
พ่อจะไปดื้อหรอก
ถ้าพี่จูดื้อโทรรายงานพ่อจ๋าได้ตลอด24ชั่วโมงเลย
เด้อ โทรเด้อ โทรไลน์เด้อ
โทรไลน์มาก็ได้
เด้อ โทรไลน์เด้อ
นน อากอดนนดูให้ดูน้องทำเป็นหน้าบูดพ่ออย่าเพิ่งไป
โอ้ยพ่ออยากจะไปตัดข้าวโพดให้หมูมาแล้ว
ไม่ให้พ่อไปค่ะแม่ พ่อจะไปตัดข้าวโพดลูก
ไปตัดข้าวโพดอะไรนี้มาแล้วเด้อ
เดี๋ยวพ่อจ๋าจะไปย้ายพี่ตุลาไปกินน้ำ พ่อจ๋ามีธุระเยอะเลยวันนี้ โอเคไหมลูกไม่ให้ไปค่ะแม่
โอ้ยพอไปจ้าสาวโอ้
พ่อจ๋าอย่าไป
ยาทอ
หนาวไม่อยากอยู่กับพี่จู
โอ้ยอยู่กับเปื่อยเลย
พี่จูชอบดื้อตลอดเลยพ่อดุดเอาละ
คนโทรมาแล้วเนี่ยเจ้าของข้าวโพดโทรมาแล้ว
เอาละ เอาละ
เนี่ยข้าวโพดโทรมาแล้วเอารับสายแทนพ่อด้วย
นน พ่อ
ฮัลโหลครับอะไร
ฮัลโหลเร็ว
ฮัลโหลครับ
โอ
ฮัลโหลค้รับ
ยดู
ครับ
นู่น พ่อสั่งงานปุ๊บก็เริ่มดูแลน้องเลย
ไม่ใช่ครับ
ต่อหน้าพ่อจ๋าดูแลน้องอย่างดี
ครับ
นะคะแม่ ต่อหน้าพ่อจ๋าดูแลน้องอย่างดีนุ่น
โอ้ มึง
จูจะปกป้องน้องเองพ่อ
ยาพอ
พ่อจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงหนาวหรอก
เออ
จูดูแลน้องเอง
เบิ่งน้องดีๆเบิ่งเอื้อยดีๆนะ
บูด
โอ้ย
นู่น
โอ้ย
สั่งงานนะคะแม่ สั่งงานลูกสาว
เนี่ยนะ
ใช่ไหม บอกให้ดูพี่จู
มึงมึง
พี่จูก็ดูน้องน้องก็ดูพี่จู
มึงน้องดีๆเลย มึงน้องดีๆโอ้ยยังเฮ็ดนั่น
โอเคไหม ต่างคนต่างดู
ยังเฮ็ดนั่นยังเฮ็ดนั่นฮะ
พี่ง่วงนอนหรือเปล่า
คือหานอนแนวนี้นี่เอ้ย
พี่ง่วงนอนเหรอลูก เห็นไหมพี่ลาหนูพี่ลาเขาจะไปอาบน้ำแล้ว หนูก็ดูน้อง เข้าใจไหมลูก กล่อมกันนอนก่อนค่ะแม่
เออ
ขยี้ตาแล้ว พ่อ โอ๊ยอันเนี้ย เด็กน้อยอารมณ์ดีเบบี้ดอยนะคะแม่ดู
โอ้ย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 
นั่ง เหยียบอะไรมาเลอะเทอะไปหมดนี้
โอ้ยยารอยารอเลยยารอเลย
พ่อจ๋ากล่อมหนาวก่อน
เออคอมอยู่ดอกคอมอยู่ดอกสันคอมอยู่ดอก
ก่อนพ่อจ๋าไปพ่อจ๋ากล่อมหนาว
คอมเลยเลยสันโอ้
พ่อ พี่จูลูก อ่ะพี่จูก็ง่วงหนาวก็ง่วงอ่ะเอ
โอ้
ก่อนพ่อจ๋าจะไปพ่อจ๋ากล่อมหนาวก่อน
โอ้คอมกันนอนซะสันนอนซะนอนซะ
พี่จูชอบหนีเที่ยวพ่อ
โอ้ยยารอเลยยาซะ
พี่จูไม่กล่อมหนูหรอก
โอ้ยคอมกันนอนนอนซะสัน
โอ้ยอ่ะเอเร็ว
โอ้ย
จะเอก็รีบเอเร็ว เร็วพ่อจ๋าจะไปแล้วนะ
พอจะไปได้เลยนี่
พ่อจ๋าจะไปแล้วนะ มาปวดอึอะไรตอนนี้อีก
อย่างอีบาทนี่
พี่จูพี่หนาวอึ เดี๋ยวพี่หนาวอึก่อน หนาวชอบอึไว้ไปเรื่อยเลยเนาะพี่จูเนาะ
โอ้
จูเก็บด้วยนะลูก
โอ้ย
เก็บอึน้องด้วย
เอาไปเปิดไม่หรอกไป
เอาแพมเพิร์สมาให้น้องหน่อย
เนี่ย
นูนบอกแล้วอย่าอึไปเรื่อยกัดหูซะเลย สอนกี่รอบแล้วอึในห้องน้ำหนาว พี่บอกว่าให้อึในห้องน้ำ <laughs> มีกอดหัวพี่เลย
โอ้ยโอ้ย
ดูดนิ้วเหมือนเด็กน้อยอีก
ไปละ
มาเอเอเร็วใจเอก็รีบเอเอเร็ว
ตาเนี่ยตาเนี่ยโอ้โอ้โอ้
เอเร็วลูกเร็ว
โอ้
แต่ละวัน ความซนแต่ละวัน นะคะ ดู นูนพ่ออยู่ในบ้านแล้วจะปีนออกมาทำไมเนี่ยฮะ ดูความซน ดูสิ เอา <laughs> หมู โอ้ย ก็ดูลูกเธอปีนเข้าปีนออก เข้าบ้านเลย มาดูน้องเลย ดูความซน ดูความซนค่ะแม่ดู ดูความซน พาไปดูน้อง มาเร็ว แอะ แอะ ซนไม่เข้าเรื่องนะเรานี่ ดู ปีนเข้าปีนออกปีนเข้าปีนออกอยู่นี่แหละ ไปเลยไปดูน้อง
น้องเด้อแล้วพอจะไปตัดกระโพดแล้วเด้อล่ะเด้อ
ดูน้อง
เดี๋ยวพ่อซื้อของมาฝากเด้อ
ไม่ต้องไปกับพ่อ
โอ้พ่อไปดอก
จู ดูน้องลูกพ่อจ๋าจะไปตัดหญ้า
เดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้าเดี๋ยวพ่อซื้อของมาฝากเดี๋ยวพ่อซื้อไอ้ส้มเขียวหวานกับไอ้ อันนั้นมาฝากเด้อขนมปังปิ้งเนาะโอเคบ่
ดูสิดูสิ
ขนมปังปิ้ง
ฮะดูสิ
ของมาพี่จูไง
ดูสิ
เด้อขนมปังปิ้งของมาพี่จูเด้อ
เดี๋ยวพ่อก็มา
เดี๋ยวพ่อมาแป๊บนึง
ไป
เดี๋ยวพอมาแป๊บนึงเลย
ดูน้องนะ
เดี๋ยวพอเอากล้วยให้น้องมันนะ
เอารางวัลก่อนเอารางวัลค่าดูน้องก่อน
ก่อนไป ข้าเบิ่งหน่อย
ค่าดูน้อง ปากชุงชุง
บน
ป้าจ๋ารีบมานะไม่เอา
เครียด
จูไม่กินจ้วยหรอกจูเบื่อกล้วยแล้วพ่อ
เดี๋ยวพ่อซื้อขนมปังปิ้งมาฝากหมีดิ เด้อเด้อ เด้อหมี